จะติด stun นะครับผมติด stun เชื่องช้าครับจะตายหรือเปล่าติดอมตะอยู่นะครับ
อ่ะแต่ว่าตายหรือเปล่าผมว่าเขาน่าจะมีอมตะอยู่ อ๋อโอ้ยคุณ
คุณโมโม
โมโม่ที่อ่านชื่อแทบไม่ออกโอ้โหสะกดยากมาก
โมติดอมตะ แล้วก็โดดหนีออกไป
ถึงงึดว่าไงโอ้ยตีเงึดนี่เลือดน่ากลัวไปเปล่าใจเย็นๆนะ
เอาคุณซิงเงินก็จะตายแล้ว เป็นเรื่องธรรมชาติของดาบราชันนะครับที่เลือดน้อยเก็บไปได้หนึ่งครับสำหรับคุณโมโมนะครับแอบมานั่งด้วย เราวิ่งหนีตอนนี้อยู่เรา skill อยู่แต่ว่าแอบมานั่งอีก
ตอนนี้กล้วยหอมก็มาในชุดสีแดงนะครับเราจะเห็นว่าเอาสีแดงอยู่
ชุดสีแดงครับอ้าวกล้วยหอม กล้วยหอมมีการใช้ skill นะครับผมก็ไปปั่นนะครับแล้วก็ฟันมา
เอาโอ้โหติดโอ้โหสตัน
มาโดน stun เฮ้ยโดนชิ่งด้วย
โดนแช่แข็งไปนิดนึงแต่ว่าเอามาเก็บ
อ่าอ่ากลับมาเก็บกลับมาเก็บเฮ้ยเฮ้ยเปิดอมตะแล้วก็แล้วก็แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รอดไหม โอ้โหเลือดน่ากลัว
ดูที่บีจีบีจีก็จะตายแล้วบีจีเลือดจะกลัวโดนโอ้ยโดนน้ำแข็งอีกล่วงแล้วล่วงเฮ้ยเฮ้ยเลือดพื้น
อยู่ไม่ได้อยู่ที่วันบีจี บีจีว่ายังไงโอ้โหดาบราชันไม่ แต่ว่าโอ้ยเอ้ยเก็บได้หรือเปล่าโอ้โห
เลือดเด้งด้วยโอ้โหทีมรถโรงเรียนนะครับผมยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ยังมีสิทธิ์ลุ้น
รอดมาได้ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่สี่หนึ่งอะไรเปิดกระบาอีกทีโอ้โห
เอ้ย เดี๋ยว อ้าว รถโรงเรียน
เหลือโรงเรียนชมการต่อสู้นะบัดนาว
ชมการต่อสู้ได้เลยนะครับทีมกล้วยหอมนะครับผม
กล้วยหอมคุณ หู
อานา
อ้าวอานา
อาอานามินะครับ
อานามิว่ายังไง
กับ เอาเออจะตายจะตายแล้วโอ้จับกล้องจับคนไหนตายคนนั้น
อ่าแต่ว่าตายไปคนแรกเลยฮานามิยังไม่ทันได้อะไรเลยแต่ว่า
อ่ามาดูคุณที่กระพือนะครับ
อะไรอ่ะชื่อว่า
ตดจัดประหลัดบอก
ฮีกระพือฮีกระพือว่าไง
โอ้ตอนนี้ skill ไล่ตีพุ่งไปพุ่งมานะครับผมตอนนี้แต่ว่าติดตายเลยพุ่งออกพุ่งออกได้
ไล่ตีคนอื่น แต่ว่าโอ้โห โดนตีจะกระพือเองหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เฮ้ยเปิดดาบแล้วเปิดดาบแล้วแล้วเปิดโล่ด้วยวิ่งเข้าไปตีเลย เนี่ยสวย
ตรงนี้ได้เปรียบแต่ว่าโล่หมดไปแล้วอย่างรวดเร็ว
อ่าเปิดโล่มาอีกรอบอ้าวโล่หายเลยอย่างรวดเร็วโดนสงสัยจะโดนดาบราชันตวัดไปนะครับ
โอ้ยโอ้ยดาบราชันเก็บไปแล้วเมื่อกี้อ่า
อ้าว ทีมกล้วยตะปะระบอกขึ้นมาบนเวทีแล้วทีมกล้วยหอมขึ้นมาแล้วทีมกล้วยหอมกำลังวิ่งตอนนี้ตัวตะปะระบอกกำลังวิ่งเดินอยู่แล้วคุณหยีกระพือกำลังวิ่งอยู่นะครับผมโอ้โดนเปิดเกาะแล้วพุ่งเข้าไปแล้วโดนตีโดนตีเปิดเกาะแล้วพุ่งเข้าไปเอาตะโดนน็อกนะครับติด
อ่ะ
stun ติด stun โดนแช่แข็ง
โดนแข็งแข็งแข็งแล้วทำไงต่อ
แต่พุ่งหนีออกมาได้แต่พุ่งหนีออกมาได้ตอนนี้พุ่งออกไปแล้วนอกสนามหรือเปล่าตอนนี้กดปล่อยพายุไม่โดนตอนนี้เอาวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปติดวงเอาอยู่แล้วตอนนี้ติด stun อีกแล้วนะครับผมดูนี่คุณดีลิทมากดูคุณดีลิทนะครับผมกับกายจกของเรากายจกต่อยเข้าไปแต่ไม่โดนแต่อย่างนี้ยังไงกายจกยังเดินอยู่ยังเดินอยู่เตินเตินเข้าไปดิ
โอ้ย
เอาเปิดเปิดเปิดมังกรแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้โจมตีโจมตีของกายจกอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ตายนะครับผมก็หนีไปได้นะครับสำหรับคุณดีลิทนะครับผมว่ายังไงครับผมตอนนี้ขอวิ่งเข้าไปพยายามเก็บกายจกอีกฝ่ายนึงครับพยายามเก็บให้ได้นะครับแต่ว่ากายจกอีกฝ่ายหนึ่งวิ่งหนีเร็วมากวิ่งหนีเร็วมากวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วตอนนี้ยังกลับมาชมกับเออดาบราชันดาบราชันตอนนี้ก็เลือดเหลือน้อยเหลือเทินแต่ว่ากายจกก็ยังไม่ยอมแพ้กายจกก็ยังจะวิ่งเข้าไปต่อสู้อีกนะครับผมมาดูกันที่ลำพินบ้างนะครับสำหรับทีมลำพินเอ้ยไม่ใช่สำหรับทีมกล้วยหอมนะครับลำพินโดนเก็บไปแล้วยังยังรวดเร็วนะครับคุณอมยิ้มเข้ามาเก็บนะครับเองไม่ให้จังหวะในการ นั่งนั่งสมาธิเพื่อฟื้นคืนชีพฟื้นเลือดเลยนะครับผมตอนนี้เป็นอะไรผมเป็นอะไร อ่ะ เอานะครับผมสำหรับคุณอมยิ้มนะครับผมก็ยังวิ่งอยู่นะครับก็ยังวิ่งวิ่งไล่กายาจกของอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มีดาบราชันเข้ามาช่วยแล้วกายาจกจะรอดไหมจะรอดไหมกล้วยหอมจะรอดไหมจะรอดไหมตอนนี้กล้วยหอมก็ยังวิ่งอยู่วิ่งหนีออกไปตอนนี้วิ่งออกไปวิ่งออกไปตอนนี้เปิดแล้วตอนนี้เปิดแล้วนะลูกนะทำไมวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันติดโลติดโลตอนนี้เอายังไงเอายังไงแต่ดาวราชันจะตายดาวราชันวิ่งออกไปนั่งพักก่อนกล้วยหอมยังไงกล้วยหอมจะวิ่งออกไปเก็บไหมแต่กล้วยหอมยังวิ่งอยู่เอาเอากล้วยหอมตายไปแล้วนะครับผมก็ชัยชนะตกเป็นของทีมสนจัดประหลัดบอก
โอ้มาแล้ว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 
ตอนนี้การแข่งขันแล้วนะครับผมคือออกจันทานะครับกับทีมเกียร์เปิด
คุณละอองจันทรา
skill นะครับผมเลือดลดเหลือครึ่งหนึ่งตอนนี้ก็วิ่งเข้าไปฟันแต่ในเอาเดี๋ยววิ่งเข้าไปตอนนี้วิ่งเข้าไปแต่ยังไม่โดนใครโดน
ตกใจหมดเลย
stun ด้วยนะครับผมตอนนี้ยังไงยังไงตอนนี้ยืนอยู่เฉย
แต่ว่าไม่มีใครมาซ้ำ damage ให้นะครับเมื่อกี้
หาหาจังหวะอยู่เฮ้ยจะวิ่งจะวิ่งไปสู้กับดาวราชันด้วยหรือเปล่าเฮ้ยแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บมามาเก็บ
เก็บหมื่นสุนทรก่อนแต่ว่าโอ้โหหนีไปก่อน
มาเก็บเดี๋ยว อ่ามาเก็บมันแต่วิ่งวิ่งออกไปก่อนนะครับไปหาเพื่อนก่อนนะครับผมอาจจะสู้ไม่ไหวนะครับหรือว่ายังไงแต่ว่าเฮ้ยสุดท้ายก็มีแอบแอบไปนั่งนะครับผมตอนนี้ละอองจันทราคนจะยังไงจะยังไงตอนนี้วิ่งออกมาแล้วกระโดดกระโดดแล้วตอนนี้วิ่งออกไปรอบนอกแล้วเก็บไปได้หนึ่งตัวยังไงเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวเลือดเหลือนิดเดียวจะอะไรจะมาตัดหรือเปล่าเฮ้ยโดนแพนด้า
โหทางด้านมโนกนั้นหลบดีมากคนเขียว คนเขียวของเราเอ้ยคนเขียวของสยามนี่หลบดีมากเลือดยังเต็มอยู่เลยเอ้าแต่ว่าโอ้โหกำลังตายโอ้โหพูดปุ๊บตายปั๊บโอ้โห
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวไปดูคนอื่นนะเปิดเปิด skill เข้าไปแล้วเปิด skill พุ่งเข้าไปแล้วโอ้ยเขาเก็บไปหนึ่งตัวโอ้โหกับแบบทีมเกรียนนะครับผมได้รับชัยชนะไปในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งครับเป็นเอาชมการต่อสู้กันนะครับผมมาดูคุณอีกกับพื้นน้ำกับทีมสตัปปะบอกตอนนี้เขาเป็นเล่นเป็น
อ่ะชมกันต่อสู้ผีกระพือว่าไง
บอลลูนเปิดดาบแล้ววิ่งออกไปเดินออกไปแล้วเปิดเกาะด้วยแล้วพุ่งไปพุ่งไปซ้ายขวาตอนนี้ก็ยังยืนอยู่รอบนอกแล้วยังพุ่งออกไปอย่างนี้ยังยืนนิ่งทำไมยืนนิ่งทำไมเปิดพายุนะครับผมตอนนี้พุ่งไปพุ่งมาตอนนี้ก็เก็บได้หนึ่งตัวแล้วแต่ว่าผมจะประบอกกับทีมจะประบอกตอนนี้ดาบราชันกำลังจะเลือดเหลือน้อยแล้วครับผมแต่ว่าเปิดเกาะได้นะครับผมติดอมตะอยู่ตอนนี้จะตายหรือเปล่าเปิดอมตะอีกแล้วโอ้ยอมตะอะไรติดต่อกันตอนนี้ก็ติดไปหนึ่งตัวนะครับผมโดนทีมทีมเกวียนนะเก็บไปหนึ่งตัวนะครับ
แต่หีกระพือนั้นเลือดยังโอ้โหโคตรเยอะอยู่เลยนะ
อาชีพอะไรก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้คุณผีก็คือ วิ่งติดโล่ติดโล่แล้วก็เดินสติด stun stun นิดนึงเราไปดูการต่อสู้ระหว่างกายโจกายโจนะครับผมโอ้มัดมวย
อ่ะกระยาจกมาแทรกกระยาจกนะแต่ว่าหนีไปก่อนโอ้โหมีคนเข้ามาแทรกแซง
โอ้ยเอาตอนนี้มีคนเข้ามาแทรกนะครับผมพยายามกายโจจะวิ่งก็พยายามอ่าจะเก็บบุหลุนก่อนแต่ว่า
อ่าพยายามจะไล่ตัวเลือดน้อยก่อน แต่ว่ากระยาจกมาอีกแล้วมามามาสู้กันก่อนจะหนีไปไหน
ไอ้ไอ้ยังไงตอนนี้เอาเปิดเปิดเกาะเปิดโล่ไอ้
เอาเฮ้ยโอ้ยใส่เอง
บุหลุนตายเองนะ
โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าโอ้โหโดนล็อกโอ้โหเก็บไปเรียบร้อย
เอาแต่โดน stun โดน stun ยังไงเอาทีมเกรียนโดนล็อกโอ้ยยังไม่ย่อนะครับตอนนี้ยังไม่ย่อท้องทีมเกรียนยังเหลือดาบราชันอยู่ดาบราชันเดินออกไปเราพุ่งออกไปแล้วตอนนี้พุ่งออกไปตอนนี้ยังรู้ยังไงกายาจกพยายามวิ่งตามนะครับผมพยายามจะต่อยให้โดนแต่ว่ายังไงพยายาม
ไอตอนนี้หนึ่งหนึ่งดาบราชันมาแล้วกายาจก อมยิ้มพยายามไล่อมยิ้มพยายามไล่
วิ่งออกไปแล้วตอนนี้มาเปิดดูอมตะมาได้ดูอมตะมาได้ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเป็นโอกาสของเขาแล้วเขาสามารถวิ่งออกไปทันวิ่งทันไหมเปิด
โอ้โหเกาะมาพอดี
skill ไม่โดนแต่ว่าออกหมดนะครับผมตอนนี้อ่าทีมอ่าเราเรา
เอ้ยโอ้โห